ท่านผู้ชมครับในสัปดาห์ที่ผ่านมารายการเจาะใจได้นำเสนอเรื่องของคอลัมนิสต์ไปแล้ว2คนนะครับตอนนี้เหลืออีก2คนครับก็คือคุณตุ้มสรกลอดุลยานนท์และก็คุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุลพี่ใหญ่ที่สุดกับน้องเล็กที่สุดของ4คอลัมนิสต์ของเราตอนนี้เป็นคิวของพี่ใหญ่ครับหนุ่มเมืองจันทร์เนี่ยว่ากันว่าเป็นคอลัมนิสต์ที่มีความลึกซึ้งในเนื้อหามากที่สุดครับไปชมครับ
ผมประทับใจอยู่2คน คนหนึ่งคือคนออกแบบผลิตภัณฑ์มูจิ ที่เรียบง่ายเขามีหลักคิดอันหนึ่งคือไม่ต้องคิด
อ่า
คือพอเห็นสินค้าปั๊บรู้เลยว่าทำยังไง
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องมีคู่มือ
ไม่ต้องมีฉลากบอกว่าใช้ยังไงคือเห็นปั๊บธรรมชาติของเราจะเข้าไปใช้งานมันได้เลย
อย่างเช่นเขาคิดง่ายๆ ญี่ปุ่นใช้ร่มเยอะฝนตก
ใช่
เขาก็สังเกตพฤติกรรมของแม่บ้าน คือเวลาที่ฝนไม่ตกเนี่ยก็จะต้องถือร่ม มันก็จะเกะกะนิดนึง ถือแล้วก็ซื้อของ เขาก็ออกแบบง่ายๆว่าร่มเนี่ยที่โค้งๆของร่มเนี่ย
ตรงส่วนโค้งของร่มตรงด้าม
เขามีรอยหยักขึ้นมานิดนึง
ตรงไหนฮะ
ตรงส่วนโค้งเนี่ยครับด้านบนเนี่ย
บนสุดของส่วนโค้งมีจักรหยักเข้าไป
ครับ หยักเข้าไปนิดเดียว เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเอาไปทำอะไร
เดี๋ยวเพื่ออะไร
พอเขาโชว์ภาพมาปุ๊บ คือคนญี่ปุ่นพอแม่บ้านเอาไปปุ๊บเนี่ยเขาจะไปห้อยถุงพลาสติกที่เขาซื้อของนะครับ
อ๋อ
เวลายืนรอรถเมล์ยืนรอเนี่ยเขาห้อย แทนที่เราต้องถือสองมือ
เออ
นี่ก็ปึ๊บ
คือตอนนี้มันทำหน้าที่เป็นเหมือนไม้เท้า
ครับ
แล้วก็เอาถุงพลาสติกห้อยไว้กับหัวโค้งของไม้เท้าได้
เขาบอกว่าเวลาออกแบบให้เนี่ย ไปถามผู้ใช้ว่าต้องการแบบไหนเนี่ยไม่รู้ แต่เขาจะออกแบบมาปั๊บแล้วก็อ๋อนั่นแหละใช่เลย คือถ้าเกิดความรู้สึกนี้เมื่อไหร่เนี่ยแปลว่าสินค้านั้นโดน เขาไม่ได้ออกแบบสินค้าเพื่อที่ให้ขายได้ดี แต่ออกแบบให้ผู้ใช้ชอบ และอยากใช้มัน อีกอันหนึ่งที่ผมชอบของเขามากก็คือ ถุงชา เขาออกแบบแบบนี้ครับ เป็นถุงชา แล้วก็มีเหมือนกับแหวนนะครับ
แหวนใช้เป็นที่รัด
แต่จริงบอกไม่ใช่เพียงอย่างเดียว ถุงชาเวลาเราชาลงไปหย่อนในน้ำร้อนนะครับ น้ำก็จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
อ่า
แล้วมันจะมีอุณหภูมิหนึ่งที่รสชาดีที่สุด นั่นคือสีชาเหมือนกับวงแหวนของสีชาเนี่ย
โอ้โหคิดทุกอันเลยเนาะ
คิดทุกเม็ดเลย
คือใช้ประโยชน์แบบ
ใช่ครับ
ครบถ้วน
อันนี้คือความเรียบง่ายที่เขานำเสนอ
ฮะ
คิดแบบสัญชาตญาณไม่ต้องคิด คือเห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นยังไงนั่นคือวิธีคิดแบบมูจินะครับ
อ่า ครับ อ่า
อีกคนหนึ่งชื่อไดฟูจิวาระ อันนี้ของอิเซมิยาเกะที่เขามาพูดครั้งนี้เขาใช้คำว่า
ฮะ
hunting color ก็คือว่านักล่าสี เขาเป็นมนุษย์ที่เชื่อว่าสีเนี่ยในโลกนี้ไม่ได้มีอยู่แค่ที่เราเห็นอยู่ในจอคอมพิวเตอร์
ครับ
อย่างเช่น วันหนึ่งเขาจะไปทำกางเกงยีนรุ่นกาแล็กซี่ของเขาเนี่ยเขาก็อยากได้สีน้ำเงินที่สวยที่สุด
อืม
วิธีการเขาคือเขาไปสู่ธรรมชาติ ล่องเรือไปท้องทะเล หาท้องทะเลพื้นทะเลของญี่ปุ่นเนี่ยที่สีสวยที่สุด
คือคำว่าบลูหรือน้ำเงินหรืออะไรมันมีหลากหลายอันมาก
ไม่ใช่มี แล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่สำคัญคือเขาไปป่าเมซอนตอนหน้าฝน เพื่อไปดูสีเขียวของใบไม้ซึ่งแบบพอเจอฝน
เขียว เขียวที่ไม่เหมือนกันอีก
เขาได้ 3,000 เฉดสี
โอ้
จริงๆแล้วคนรุ่นใหม่หาสีในคอมพิวเตอร์ก็ได้นี่นะ เขาบอกว่าสีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแสงด้วย ฉะนั้นสีแต่ละสีเจอแสงแต่ละแสงก็ไม่เหมือนกันเขาเลยเข้าไปหาธรรมชาติถ้าคิดถึงสีฟ้าต้องดูท้องฟ้า
ใช่
นี่คือวิธีคิดของเขาแล้ววันหนึ่ง เขามาออกแบบแฟชั่นเหมือนเขาอยากจะได้ชุดที่เคลื่อนไหวและคล่องตัวที่สุด เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นจะเอาใครล่ะมาเป็นตัวอย่างเขาก็เลยเอาคนที่เจอกับความเคลื่อนไหวที่เร็วและแรงที่สุดนั่นคือนักคาราเต้ ก็จะเป็นเนี่ยมีการไล่ลำแล้วก็ทำท่าต่างๆให้เห็นว่าออกหมัดออกอะไรต่างๆแล้วสุดท้ายแล้วก็เห็นว่าพอเคลื่อนไหวเต็มที่ชุดนี้ก็ยังเหมือนเดิมคือชุดเนี่ยมีชุดหลายรูปแบบแล้วก็จะมีอันหนึ่งที่เป็นชุดแจ็คเก็ตเพื่อให้รู้ว่าที่มาความคิดของมันคืออะไร
คือเคลื่อนไหวแบบเต็มที่ อ่า อ่า
เวลาแฟชั่นโชว์อย่างเงี้ยเขาต้องการให้ผู้ดูกับผู้ที่คิดเนี่ยให้มันอยู่ใกล้กันที่สุดไม่ใช่คิดแล้วก็ปล่อยเฉยๆแต่บอกที่มาของมันด้วยเลย
มันเหมือนสองประโยคที่ได้ยินบ่อยๆ back to basic สูงสุดคืนสู่สามัญ
ใช่
สุดท้ายมนุษย์กลับไปหาเรื่องเรียบง่าย
ครับ
เรื่องธรรมดา
ครับ
แต่ธรรมดากลับมีความพลิกแพลงลึกล้ำเหมือนไม่ธรรมดาได้อะไรอย่างนี้
ที่ผมชอบของสองอันเนี้ยผมรู้สึกว่าผมนึกเล่นๆพอออกมาปั๊บผมก็นึกเล่นๆว่าเอ๊ะ
ฮะ ครับ
ถ้ามันเป็นงานศิลปะงานออกแบบแฟชั่นออกแบบผลิตภัณฑ์มันเป็นงานศิลปะทั้งสิ้น
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการออกแบบชีวิต ถ้าผมให้สองคนนี้ออกแบบชีวิตชีวิตหนึ่งขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่ามันมีมุมคิดที่ได้มาจากการออกแบบของเขา อย่างคนที่ออกแบบมูจิเนี่ยผมก็รู้เลยว่าเฮ้ยชีวิตมันคือความเรียบง่ายความง่ายคือความงามชนิดหนึ่งไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อนทำอะไรแบบธรรมชาติ
แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับอย่าลืมสัญชาตญาณและความรู้สึกของตัวเองกับอีกคนหนึ่งที่ออกแบบเรื่องของอิเซมิยาเกะเนี่ย คนนี้ผมรู้เลยว่า ภาพสิ่งที่เราเห็นอยู่วันนี้บางทีมันก็ดูธรรมดาแต่ถ้าเรารู้ที่มามันยิ่งใหญ่มาก วันนี้มีหนังสือเล่มหนึ่งมาให้ดู
ฮะ
เป็นหนังสือที่ผมในฐานะคนทำหนังสือด้วยกันผมจะชอบวิธีการคิดเล่มนี้มากเป็นพิเศษ
อืม เป็นพิเศษอ๋อ ฮะ
ครับมันชื่อ Life แปลว่าชีวิต
ครับ
คือการเรียนรู้นะฮะ
อืม
แต่วิธีการแทนที่จะเล่าด้วยตัวอักษรไปเรื่อยๆเขาใช้วิธีการใหม่เป็นวิธีการด้วยการ ให้ถ่ายรูปแต่ละวัย1ขวบก็ถ่ายเด็ก1ขวบแล้วก็โค้ดคำพูดของเด็กแต่ละวัยเพื่อให้รู้ว่าการเติบโตเป็นยังไงตั้งแต่อายุ1ขวบจนถึง100ปี
อ๋อเอามา เอาวิธีคิดของคนอายุเท่านั้นแล้วเสนอคำมา
ใช่ครับ
เออ
1ขวบแน่นอนไม่มีประโยคอะไรเกิดขึ้น
<laughs>
<laughs> ถ้าพูดได้ก็คงแปลกนะครับ
อ่าฮะ น่ารักก็น่ารักไป
อย่างเด็ก6ขวบเนี้ย
ในตัวอย่างน้องเด็กผู้ชาย 6 ขวบ
ผมชอบมาก บอกว่าโตไปอ่ะภูมิจะเป็นวิศวกรสร้างหุ่นยนต์ล้างจานจะได้ไม่ต้องล้างจานเอง
แสดงว่าเด็กคนนี้แม่สั่งให้ล้างจาน
ชัวร์
โตขึ้นผมจะสร้างหุ่นยนต์จะได้ไม่ต้องล้าง
ล้างจานเอง หรืออย่างเด็กอายุประมาณสมมุติว่า16ปีนะครับเป็นวัยรุ่นเนี่ย
16กำลังวัยรุ่นเลย
ผมชอบคนนี้ เขาบอกว่า เราคิดว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วดูแลตัวเองได้ไม่ต้องให้พ่อแม่ดูแลตลอดเวลา
ครับ ครับ
ยกเว้นเรื่องเงิน
จริงจริงเขากำลังคิดว่าก็เขารู้หมดทุกเรื่องแล้วทำอะไรได้หมดแล้วแค่ยังไม่มีตังค์นั่นเองแหละ
ใช่ไหม รู้หมดแล้ว มันอย่ามาดูแลเขา <laughs> อย่ามาต้องดูแลเขาเยอะนะ
ไม่ต้องมาสั่งมาบังคับอะไรเขามาก
พอ 43พอผู้ใหญ่ขึ้นมาเป็นวัยกลางคนเขาก็บอกว่าความฝันของคนอายุ43เนี่ยเท่ากับคนอายุ20เลย
อันนี้เป็นผู้ใหญ่แล้ว อืม
แต่เวลาของความเป็นไปได้มันสั้นลงทุกที
อืม
เริ่มคิดเยอะขึ้นเป็นเรื่องที่คนแต่ช่วงอายุต้องเรียนรู้และสอนกันไม่ได้คือความฝันเหมือนกันแต่มันอายุ43แล้วความเป็นไปได้ของมันเนี่ยที่ผูก
พลาดไม่ได้ล้มไม่ได้
เอาไม่ได้ไม่เหมือนอายุ 20
เลยต้องระแวงนี่ระแวงนู่นคิดนั่นคิดนี่เยอะหน่อย
ครับแล้วอีกคนหนึ่งอายุ95ครับบอกว่าตอนนี้เราไม่กลัวอะไรในโลกนี้แล้ว กลัวแต่โลกหน้าอย่างเดียว คือ 95แล้ว
เฮ้ยคุณยายพูดเก๋มากอ่ะ
เนาะแต่อายุ100ปี
100 ปีพูดว่าไง
สั้นๆครับบอกว่าถึงวันเกิดเราก็ดีใจ
เรายังได้มาอีกหนึ่ง
กำไรเพิ่มไปเรื่อยๆทุกวัน
สมมติปีหน้า ก็ยังได้มาอีกหนึ่ง
ผมก็นึกถึงเรื่องของคุณยายโรสอายุ87ไปเรียนมหาวิทยาลัยก็พอเขาถามจริงๆว่าคุณยายจริงๆเนี่ยคุณยายทำไมถึงมาคุณยายก็บอกว่าเขาฝันมาตลอดเธอฝันมาตลอดว่าอยากเรียนมหาวิทยาลัยและวันนี้ก็อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแล้วได้ทำความฝันให้เป็นจริงนะฮะจนวันหนึ่งชมรมฟุตบอลของเขาก็จัดงานแล้วก็เชิญคุณยายมาปาฐกถาแล้วคุณยายก็เริ่มต้นบอกว่า พวกเราทุกคนนั้นเนี่ยไม่ได้เลิกสนุกเพราะเราแก่หรอก แต่เราแก่เพราะเราเลิกสนุกกับชีวิตเขาเล่าถึงเรื่องเคล็ดลับการที่จะหนุ่มสาวอยู่ตลอดเวลาคือจะมีเคล็ดลับ
ถ้าอยากเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดเวลา
อยู่4 ประการ
4 อย่าง
อย่างที่1คือว่าต้องหัวเราะและมีเรื่องสนุกๆในชีวิตเข้ามาเรื่อยๆอันที่2ก็คือว่าจะต้องมีความฝันเขาบอกว่าถ้าตราบใดที่สูญเสียความฝันไปคุณเหมือนคนที่ตายไปแล้ว
คนเป็นเท่านั้นที่ฝันได้
ใช่ครับอันที่3ก็คือว่าให้รู้ด้วยว่าการแก่ขึ้นกับเติบโตขึ้นนั้นแตกต่างกัน ประเด็นสำคัญคือว่าเราต้องเติบโตขึ้นและการเติบโตขึ้นของเรา1ปีเนี่ยเราเติบโตขึ้นได้ก็คือว่าเราต้องแสวงหาโอกาสของการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ก็คือว่าไม่ใช่อยู่นิ่งๆ
อ๋อเข้าใจละ อยู่นิ่งๆหายใจไปวันๆพอมันเลยครบปีก็นี่
หนึ่ง
1 ปีละ
ครับ
อันนี้แก่ขึ้นแต่ไม่ได้เติบโตขึ้น
ไม่ได้เติบโตขึ้นข้อที่4ที่สำคัญในอันหนึ่งก็คือว่าอย่าทิ้งอะไรไว้ให้เสียใจภายหลัง เขาบอกว่าคนสูงอายุส่วนใหญ่ไม่ค่อยเสียใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำไปแล้ว แต่มักเสียใจในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำจริงๆเนี่ยเรื่องของคุณยายเนี่ยทำให้ผมรู้สึกอันหนึ่งว่าการเริ่มต้นของคนเราทุกคนเนี่ย อายุไม่ใช่เรื่องสำคัญ ผมมีเรื่องของไก่ทอด KFC เราเห็นผู้พันที่ยืนอยู่ข้างหน้าผู้พันเซนเดอร์เนี่ยครับวันหนึ่งตอนอายุ 65 มีอยู่2สิ่งที่เขามีอยู่แล้วอยากเริ่มต้นใหม่ก็คือ1เขามีสูตรไก่ทอดที่อร่อยมากอันที่2เขาไม่ยอมแพ้มีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้
โอ้โห
ไปขายแฟรนไชส์เดินทางเชื่อไหมครับผู้พันเซนเดอร์นี่เดิน โดนคำปฏิเสธประมาณ 1,009 ครั้ง ก่อนที่จะ
ในการขายไอ้แฟรนไชส์เขา
ในการขายแฟรนไชส์นี้นะครับแล้วก็เขาก็ทำประสบความสำเร็จตอนที่เขาอายุ 65 ปี
โอ้โห อดทนมาก
ย้อนกลับมาในเมืองไทยมีศิลปินแห่งชาติคนหนึ่งชื่อว่ามีเซียมยิบอินซอย
ครับ
คนนี้
เคยได้ยินชื่อครับ
ไม่ได้ทำงานศิลปะมาก่อนเลยนะครับเขาใช้ชีวิตแล้วก็ ลูกเป็นโปลิโอต้องพาไป ฝรั่งเศสไปอะไรต่างๆเนี่ยเขาเริ่มเสพงานศิลปะแล้วเขาชอบงานศิลปะเขามาเรียนวาดรูปสีน้ำมันเนี่ยตอนอายุ 42 ปีแล้วก็ส่งรูปนี้ไปประกวดได้รางวัลเหรียญทองนะครับ
อืม อืม
ครั้งแรกที่เขาวาดก็ได้รางวัลปีที่2ส่งไปได้รางวัลปีที่3ได้รางวัลเขาเป็นคนแรกของคนไทยที่ไม่อนุญาตให้ส่งอีกแล้วเพราะทำแฮตทริกละ 3 ครั้งไม่ได้
อ่า ฮะ
แล้วก็ต่อมาทำประติมากรรมเขาเริ่มต้นทั้งหมดในงานศิลปะเขาเริ่มต้นตอนอายุ 42 คนเหล่านี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ว่าตราบใดที่เราสนุกกับชีวิต
อ๋อ
เราจะไม่มีวันแก่
เชื่อว่าเนื้อหาของคุณหนุ่มเมืองจันทร์ที่เรารวบรวมตลอดทั้งปีที่ผ่านมามาฝากท่านผู้ชมนั้นคงจะเป็นที่ถูกใจนะครับช่วงหน้ามาพบกับน้องเล็กครับคุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุลครับ
ผู้ป่วยจิตเวช หรือคนที่เรามักจะเรียกกันอย่างตรีตราและติดปากว่าคนบ้านั้น ในทางการแพทย์ นิยามของความป่วยในแบบนี้คืออะไร และมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้าง
คือเวลาเรามองทหารเนี่ยครับ เรามักจะมองเป็นก้อนเดียวกันใช่ไหมทหารก็คือทหาร
อืม
แล้วคนที่ไม่ชอบทหารในเชิงความคิดทางการเมืองอะไรก็ตีเหมาเลย
ก็ตีเหมาเลย